สวัสดีค่ะ นำเสนอรถกระบะมือสองให้ชมนะคะ ราคาเบาๆค่ะทุกท่านสภาพสวยคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ Mitsubishi Triton Plus สองจุดห้า vg Turbo ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลปี สิบสอง เป็นรถกระบะตัวสูงพร้อมลุยพร้อมขับนะคะ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครื่อง สองจุดห้า รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ เครื่องเดิมๆแน่นๆ ห้องเครื่องแห้งๆ ไม่ไอไม่เยิ้มนะคะ สีสวยค่ะ แต่ก็มีริ้วรอยบ้างนะคะ ภายในกว้างดูสะอาด แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าใช้งานครบ เกียร์เปลี่ยนนิ่ม เปลี่ยนครบ เฟืองท้ายดี ไม่มีหอน เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ช่วงล่างไม่มีดังกอกแกกนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคาตัดเงินสด หรือต้องการออกรถเงินผ่อนฟรีดาวน์ออกรถได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมโทรได้เลยนะคะ ตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปนี้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ